สวัสดีนะครับวันนี้เสาร์วันที่ 28 มีนาคม 2568เราว่ากันตลาดนัดโคกระบือตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธรครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ วันนี้นะครับ ผู้ชมหลายๆเหมือนกันครับเพราะว่าเขาสนามหลายนะหนาแน่นคือเก่านะครับ บรรยากาศซื้อขายขายดีกันครับแต่ว่านะครับ ยังราคาอ่อนๆนะครับ เป็นต่อราคากันอยู่ท่านนี้ครับ นะครับหมื่น145บวกนะครับ หมื่นหน่อยๆนะครับ ครับ มือเสาใส่นั่นนะครับ นั่นใส่นั่นนะครับพูนครับ 18,000เนี่ยไปขายกันครับ เวียดนามซื้อนะครับ มือนี้นะครับอ้วนๆแบบนี้นะครับสูง100นะครับ นี่แบบนี้นะครับ สูง145นะครับ
ย่านลูกเขาเอาเด้อเกี่ยวเด้อ
อ้วนๆนะครับ รุ่นนี้เวียดนามซื้อ18,000นะครับมื้อเสาร์นะครับ ไส้นี่นะครับ อ้วนกันนี้เล็กน้อยนะครับ
โอ้ยย้อนลูกอยากกันละเลยซื้อลูก
โอ้ลูกอยากเลยซื้อลูกกิน
เวียดนามยังหาซื้ออยู่นะครับ ห่างเวียดยังหาซื้ออยู่นะครับ
เดี๋ยวไปข้างเดี๋ยวไปเอาเมียไปฝาก คนละเมีย ง่วนไง เนี่ยเอาง่วนไงมันถามราคาอยู่
สูง130อ้วนๆนี่ไง
เอาไว้จำนี่ไปแก้ว
แล้วว่ามันจ่อยเอาอยู่ ยังเหมือนเลยขาย
ขายเศร้าเก่า
เจ้า ตัวเจ้าดีเลยแต่ละ เราไม่ได้ไปใส่มาใส่เราไปเที่ยวเศร้า
งัวจอย งัวจอย ขามาดีป่ะ มื้อนี้บรรยากาศเฮ็ดใบซื้อขายหนาแน่นอยู่นะครับ คิวเต็มเลยนะครับหนาแน่นนะครับ ครับได้ขายหลายอยู่นะครับ ป๋าคือว่าบ่ได้หยังจักบาท
ไม่เป็นไร30,000เอาแน่ เอาแน่30,000
145บวกนะครับ ครับ145บวกนะครับ อ้วนๆนะครับ
30,000 น่ะ มาเงินมา30,000 30,000
อืม
โอ้ยบ่ได้แล้ว
อืม อืม
เอาตัวนี้เล็กนี่20,000
อืม อืม เวียดนามให้20,000นะครับ นะ สูง145บวกนะครับ อ้วนนี่ไงนะเวียดนามให้20,000ครับ เดี๋ยวแอดมินเร่งกันนะครับ ต่อราคากันอยู่มั้ง
บ่ร่วมใหญ่เลย บ่ร่วมใหญ่เลย เออแล้วก็แล้วมันไม่ยากดอกบ่มีเซ็นให้รถ
ครับ ครับเพิ่นนับเงินให้กันอยู่นะครับได้ขายอยู่นะครับ ครับ
23,200
สาว
เห็นไหมมึงซื้อมา
บรรยากาศเฮ็ดใบนาแน่นนะครับ คึกคักนะครับ นะครับขายดีนะครับ แต่ว่าราคาอ่อน งัวเนื้อลงแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะพุ่นทางพุ่นเวียดนามกำลังต่ออยู่นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งนะครับ ครับ สูง130อ้วนๆนะครับ เวียดนามให้10,000กว่า อ้วนๆตับๆแบบนี้นะครับเวียดนามให้19,000นะครับ นุ่มหน่อยๆก็สูง120บวกนะครับเปิดมา10,000ครับ ก็มีคนต่อนะครับ วัวอ้วนวัวใหญ่ ร้อยใส่150บ่เข้านะครับ ราคาลงเลยนะครับเจ็บ ติดมือบ่กล้าเอาเข่านะครับ เอาเข่าก็เจ็บ
ยังครับ ตัวนั้น25,000 19,500
ครับ เวียดนามให้16,000
จะการไทย
145บวกนะครับ อ้วนๆง่ายๆนะครับ
เขาให้หลายกว่าหันแล้วยังขายบ่ได้อยู่
ครับ
8,500 8,500
18,000นะครับอยาก18,000นะครับแบบนี้นะครับตอนนี้นะครับ สูง140นะครับ140 145นะครับ
ขาดทุนนี่ละ
อืม
8,500มันเพื่อนให้หลายกว่าหันแล้วเอาไว้ก่อนซะ
อืม
เพื่อนให้หลายกว่าหันแล้ว เอาดีเลยเด้ผมบ่ได้ว่าเด้เพื่อนให้8,000แล้วขายบ่ได้อยู่
อืม
ว่าเพิ่นให้แล้ว8,000
ไซส์150นะครับนี่ก็ได้ซื่อๆ
8,500 8,500
อืม
มันแม่นอีหลี
อืม
8,500 ครับ
18,300 18,000นี่ครับไซส์140 145นะครับ ครับอ้วนๆนะครับ มีเนื้อนะครับ แต่ว่าถึงกับอ้วนคักนะครับ ตัวมีเนื้อนะครับเอาเวียดให้17,000นะครับ เป็นไดนะครับ เวียดให้17,000นะครับ
บ่ขายครับ
อืมอืม
ครับ
ได้ปะ 18,000 17,000
ได้อยู่
อืม อืม อืม
Tôi đi
อืม
những nhây đi non nít nó. Ừ, non nít nó. Ngay nào đi YouTube.
อันนี้ครับ
ขึ้น YouTube ขึ้น TikTok.
YouTube ครับ
YouTube
YouTube
TikTok ขึ้นป่ะ
TikTok ไม่ได้ขึ้น
YouTube จังเนี่ย.